กินแบบ ปึ๊บ โอ้โหเก่งว่ะเดี๋ยวนี้เบื่อตัวเองจริง เป็นไงฮะ น้ำลายแตก ไปนะ สวัสดีพ่อแม่ชาวนอก พ่อแม่พี่น้องชาว มาครับวันนี้เราจะมาทำเมนูที่สุดฮอตฮิตอยู่ณตอนนี้เลยนะฮะกับรายการเปิดโต๊ะทุ่มหนึ่งนะครับกับนี่ฮะ เนื้อ striploin ครับสุดสดดิบๆแร่ๆไปเลยกับจากไอวัวนะครับอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมนูที่เราทำกันวันนี้ก็คือ ก้อยเนื้อดาวล้อมเดือนจ้ะ เริ่มต้นที่อันนี้เป็นพวกของ ผักโรยต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบมิ้นท์ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ฮะสวยๆอย่างนี้นะฮะ เปรี้ยวแน่นอนมะนาวครับแล้วก็ตามด้วย อันนี้ครับเป็นหอมหัวแดงนะครับแล้วก็อันนี้ ผงนัว อ๋อน้ำตาลเหรอน้ำตาลครับนี่น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็อันนี้ พริกป่นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับอันนี้เป็นผงนัว เริ่มต้นจากการทำน้ำปรุงกันก่อนเลยนะครับทีมบอกว่าสองนี้นะครับเอาไว้ top เริ่มต้นจากน้ำมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ครับเลยนะครับวิธีการใส่น้ำมะนาวก็คือ น้ำมะนาวไปแล้วแล้วก็อันนี้น้ำปลา <coughs> ใครเขาดมน้ำปลาไอควายเอามาค่อยๆไป แล้วก็จากนั้นครับก็เริ่มจากการใส่นี่กันเลยนะฮะหอมหัวแดงอันเล็กถูกใส่ไปแล้ว นะครับจากนั้นก็ เริ่มที่จะใส่ตัวน้ำตาล แล้วก็อันนี้นะครับเป็นพริกป่นนะครับโอ้ย โอ้ยสวยแล้วผมไปอ่านงานวิจัยมาใหม่นะฮะตัวเนี้ยที่เป็นผงชูรสเนี่ยผงนัวเนี่ยเขาบอกว่าทานแล้วผมจะร่วง แต่เขาบอกงานวิจัยใหม่มาทานแล้วไม่ได้ผมร่วงนะอีเนี้ยเข้าใจผิดกันมาตลอดแต่ข้อมูลจริงเท็จยังไงก็เดี๋ยวค่อยเช็คกันอีกทีแต่สำหรับผมแล้วก็ นี่หัวก็เริ่มไปกันเยอะแล้วก็ใส่เยอะไม่น้อยแล้วแต่แล้วกัน จากนั้นครับก็คลุกมันไปก่อน เรากำลังจะทำก้อยเชิง luxury นะฮะด้วยเนื้อที่เป็นส่วน prime cut นะครับ baby มาครับเรียบร้อยจากนั้นคลุกเสร็จแล้วนะครับเราก็เริ่มจะใส่ใบ สะระแหน่นะครับใส่เข้าไป เรียบร้อยครับจากนั้นก็ ผง ข้าวคั่วนะครับไปครับไป มันก็ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย เหรอมันจะคัก จะคัก อันนี้ฮะแล้วคนฮะมันจะคักคัก เฮ้ยแต่หน้าตาดูดีฮะครับเรียบร้อยนะฮะก็ทำยำแล้วก็สุดสริงสริงโก้แล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นฮะน้องเขาบอกมาว่า เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยต้องไปพักก่อนแอบนะครับแล้วก็เอาเก็บเข้าไปในตู้อ๋อใช่น้องเขาบอกมาครับว่าข้างล่างนี้เราบิวเป็นตู้เย็นนะครับแต่ว่าถ่ายไม่ได้พอดีเป็นความลับทางราชการนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราไปกันต่อนะครับถ้าใครที่ย้อนไปดูคลิปที่แรกๆอ่ะ ทุเรศทุเรศหั่นเนื้อไปเล็บยาวยาวนี่แล้วก็แก้ไขปัญหาครับตัดเล็บเหรอไม่กูตัดถุงมือดิ อ่ะมาฮะแนะนำเนื้อกันนิดนึงนะฮะ เนื้อนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นเนื้อจากไอวัวนะฮะเป็นเนื้อที่มีลาย marbling อยู่ประมาณสัก2นะฮะเหมือนเดิมเป็นเนื้อส่วน striploin คือสันนอกนั่นเองนะครับโอเคขั้นตอนแรกครับเหมือนเดิมครับซับเนื้อ ดีๆเห็นไหมค่า marbling มันดูเป็นไง เป็นไงโอ้โหสวยว่ะ โอเคชิ้นนี้ฮะสุทธิเหมือนเดิมครับประมาณสัก280 กรัมนะฮะก็สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อบอกเลยส่วนนี้เป็นส่วนโปรดของหลายคนหลายคนแน่นอนนะครับอันดับแรกครับซับเนื้อแล้วแล้วก็มา ขออนุญาตปรุงเนื้อนิดนึงนะครับแก้วถุงในถุงนี้นะกริลมาเทลส์ครับซึ่งสั่งให้น้องไปซื้ออีกอย่างหนึ่งได้มาอย่างหนึ่งแต่ไม่เป็นไรฮะอันนี้มันเป็นขวดที่รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยมีทั้งเกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็ ต่างๆนานามากมายซึ่งผมเองก็ไม่รู้กันว่าคืออะไรบ้าง โอเค ครับจากนั้นครับ เราก็จะทำการทำเป็นดาวล้อมเดือนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเขาก็จะเอาอันเนี้ยแปะไว้ในเตาอั้งโล่แล้วก็เอาถ่านมาแปะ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 แต่ให้พูดจริงๆก็คือหรือเราก็ไม่มีเตาอั้งโล่ด้วย แต่สิ่งที่เรามีก็คือ burn นะฮะเราก็จะ burn ให้มันเป็นลักษณะของดาวล้อมเดือนได้นะครับ สวยงามครับค่อยๆไปฮะค่อยๆไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆหั่นมันไปทีละชิ้นนะเอาฝั่งนี้เลยนะ ขอเป็นชิ้นก็เป็นชิ้นใหญ่ๆชัดๆหน่อย ปึ๊บเปิดดูครับ เปิดดูครับ เสร็จก่อนเลยเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาดูสักหนึ่งชิ้นนะครับไปความว่าดาวล้อมเดือนเป็นยังไงบ้างชิ้นตรงกลางนะครับหยิบขึ้นมาปึ๊บเป็นไงฮะนี่ฮะด้านในยังแรอยู่เลย นะฮะแล้วมันก็จะมีขอบๆมาเป็นสุกนิดเดียวเองนะครับ ว้าวซุปรอยสวยๆจานสวยๆสีน้ำตาล กับเมนูนี้นะครับก้อย เนื้อ ดาวล้อมเดือนนะครับปึ๊บวางไปสวยๆจ้ะ นะครับจากนั้นนะฮะแล้วก็ ค่อยๆตักน้ำยำของเราราดไปแบบสวยๆนะครับ ไปครับค่อยๆวางไป น้ำลายแตก ใช่กินนี่เป็นไงสูตรคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าต้องเอาเนื้อไปคลุกด้วย แต่ว่าเนื่องด้วยเราปรุงรสเนื้อแล้วนิดหน่อยนะครับสวยงามครับแล้วก็จากนั้นครับเป็นการประดับตกแต่งจานให้มันสวยงามยิ่งกว่าเดิม ทนไม่ไหวแล้วถอดถุงมือ หยิบส้อมประจำตัว เขาบอกว่าเราทานสเต็กนะครับน้องๆก็ต้องทานชิ้นกลางครับ ค่อยดึงมาปึ๊บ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 ดูชิ้นนี้ฮะ เป็นไงฮะ น้ำลายแตก ไปจ้ะ เนื้อมันชิ้นใหญ่ แต่พอดีดูเลยจบ น้ำยำก็อร่อย เนื้อก็ดี ขอชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเคี้ยวนานรู้เลยว่าเดี๋ยวเคี้ยวนานแน่พูดปิดก่อนเลยเมนูนี้ success แน่ๆอีกเมนูหนึ่งของเรา กับก้อยเนื้อดาวล้อมเดือนนะครับกับเนื้อจากไอวัว อร่อยอย่าลืมนะครับติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแชร์กันด้วยนะเดี๋ยวอีกนะ EP หน้าเราจะมีนำเสนอเมนูอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเนื้อ บอกเลยว่า อร่อยสุดๆฟินไปคำสุดท้ายครับใหญ่ๆโตๆเต็มๆเลยไปนะ
อันนี้เอาไว้โรยหน้านะ
ถูก ได้ มาเรื่องแล้วจานเจอในการจัดอะ
เราจะ จานเบิร์นใช้จานอะไร
ก็อันนี้เป็นใบมิ้นท์ใช่ไหม สะระแหน่ มึงก็แหมรักหน้านี่ใบสะระแหน่นะครับ